กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกับผมกับ Moonlight Blade Mobile นะครับวันนี้นะครับจะมาตอบคำถามให้หนึ่งคำถามนะครับแล้วก็จะเป็นคลิปแนะนำด้วยนะครับว่าพี่ใช้งบยังไงอะพี่ใช้งบแค่นี้ทำไมพี่ถึงดัน CP ได้โคตรแรงนะครับอ่ะกดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับคลิปที่แล้วจำได้ไหมพี่เติมไปประมาณ 3,000 กว่า อันนี้ผ่าน1อาทิตย์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 จริงๆไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้นะพี่เติมไร้สาระอีกประมาณ 3,000 กว่าครับเพื่อเอามาทำคอนเทนต์ครับ เอามาแบบทำนั่นทำนู่นทำนี่ถ้าใช้จริงๆนะเอาแบบจริงๆเลยนะที่เอามาดันตัวนะอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะครับ 5,000 ถามว่าดัน ranking ได้ขนาดไหนนะครับ 5,000 ดัน ranking ได้ประมาณนี้นะครับ กดเมนูกดอันดับนะครับกดถ้าของอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณอันดับ9นะครับของตัวละครแต่ถ้าเป็นของเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 33 นะครับคำถามคือพี่ดันขึ้นมาได้ไงครับแล้วพี่ดัน top 10 ขึ้นมาเพื่อแบบมาเอาแบบอีกตัวป้ายทองป้ายทองที่หลายคนแบบอยากได้อย่างเงี้ยนะครับ อยู่ดันมาได้ไงวะพี่หาแบบนี้ดันยังไงครับพี่นะครับใช้งบแค่นี้ดันได้ไงนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับวิธีที่คุณจะดัน CP เกมนี้นะมันมีด้วยกันหมดแค่5อย่างครับ แต่คุณอย่าพึ่งไปแบบวิ่งตามเกมครับเข้าใจคำว่าวิ่งตามเกมไหมครับคือหลายคนเนี่ยเห็นเพื่อนแบบเฮ้ยมึง CP นู่นนี่นู่นนี่ทุกคนก็จะอัดครับยกตัวอย่างเช่นนะอัปเกรดนะครับ กดที่ option นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งครับที่พี่ดองแล้วพี่รอครับอย่างตอนนี้เซิร์ฟที่พี่ตอนอัดนะครับเลเวลอยู่ที่59ยังไม่60เพราะฉะนั้นพี่จะไม่ทำไอ้พวกนี้เพิ่มเติมครับพี่จะไม่ดัน option เพิ่มคำถามคือทำไมครับคุณต้องใช้ตรงนี้นะครับเลขกลมๆที่พี่บอกแล้ว200ครับถ้าดวงดีนะคุณจะได้ประมาณ2เวลครับขวา1ซ้าย1นะครับดวงดีได้ประมาณ 3-4อ่ะเต็มที่นะ 3-4ครับก็ CP ห่างกันประมาณ40นะครับคุณต้องใช้ถึง200นะแต่ถ้าสมมุตินะครับเวลามันเปิดใหม่อย่างเงี้ยนะสมมติ60ปลดใหม่ปุ๊บ200เนี่ยคุณดันได้ถึงประมาณเลเวล10กว่าครับฉันหมายความว่าถ้าพี่ดองเก็บไว้พี่จะ CP ตามเขานิดหน่อยเท่านั้นครับประมาณ 50-60 ครับแต่เมื่อมันปลดมา60 resource พี่ครบครับพี่จะใช้ของน้อยมากโดยที่แทบไม่ต้องเติมครับแล้วคุณดันทะลวงขึ้นไปได้เลยครับนี่คืออย่างแรกนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลยครับให้คุณดองไอ้พวกนี้เอาไว้นะครับดองพวกนี้เอาไว้นะครับอย่างที่2นะครับสิ่งที่ให้ดองเพื่อดันและอยากวิ่งตามเพื่อนเด็ดขาดนะครับกดเมนูนะครับกดวิทยายุทธนะครับกดตรงนี้นะครับอย่างอันนี้นะครับถ้าใครไม่ใช่คุยนะครับไม่ใช่เล่นคุยแบบพี่นะ คุณไม่ต้องอัพเลยครับฐานรากยุทธนะครับคุณไปใช้จิตเหมันใช้เพิงพิภพนะครับและใช้ระบบเพื่อนที่พี่แนะนำไปแล้วนะครับในการดันสมุดครับคุณจะดันสมุดได้เลเวล7แบบฟรีๆโดยที่ไม่เสียหน้าหนังสือนะครับหน้าหนังสือนะครับคุณเก็บเอามาอัพ skill ที่คุณใช้ครับเพียงแค่1หรือ2อันตรงนี้นะครับ CP คุณจะพุ่งมากๆนะครับอย่าเอาเศษหนังสือมาดันอะไรแบบเพื่อดัน CP เยอะๆนะอย่างที่เห็นว่าทำไม CP พี่โดดครับเพราะว่าพี่ manage พวกนี้สุดๆนะครับพี่แบบจะไม่เอาไปใช้อัพสายไปใส่มาเพื่อ CP นิดหน่อยไม่คุ้มครับคุณอัดหนังสือที่คุณจะใช้ถ้าให้แนะนำนะคัมภีร์หลักไม่ต้องอัพเลยก็ได้ครับรอปลดความสนิทและอัพมันมีให้อัพฟรีนะครับคุณลงคัมภีร์รองให้หมดนะครับ CP คุณพุ่งแบบสุดๆโดยที่คุณเปน้อยแน่นอนนะครับนี่คืออีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งถัดมานะครับนั่นคือระบบกิลนะครับสิ่งที่จะให้ดองไว้เลยนะครับนั่นคือตากิลนะครับหรือแต้มบริจาคกิลตรงนี้นะครับตรงนี้นะฮะมันมี trick เลยนะครับเวลาบางคนเนี่ยเห็นตรงเนี้ย status ทั้ง4เนี่ยบางคนแบบโอ้ยแม่งเหลือกดนะครับพอกดไปเท่านั้นนะครับชีวิตคุณเศร้านะครับเวลาไอ้ตรงเนี้ยเลเวลมันปลดออกมาเยอะๆครับมันใช้เยอะมากครับมันใช้เยอะมากเวลาคุณจะอัพแบบขั้นต่อไปซึ่งตรงเนี้ยดัน CP ได้เยอะแต่สมมติบางคนนะถ้าคุณมากดตรงนี้นะดูนะเลเวล1นะครับ1440นะในขณะที่1440นะ คุณกดนี้ได้5เวลนะครับ CP ต่างกันแบบสุดขั้วสุดขั้วจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นให้ดองไว้นะครับกดให้ดูก็ได้จริงๆไม่อยากกดกดให้ดูก็ได้ครับมันขนาดไหนอ่ะ เป็นไงขึ้นมา6โคตรจะคุ้มนะครับโคตรจะคุ้มไอเนี่ยเลเวลละ6ครับ5 6 30ไอนี่ขึ้น6เพราะฉะนั้นแล้วแต่นะครับใครอยากดันดันนะครับแต่พี่ดองนะครับพี่ไม่ใช้แน่นอนนะครับอันถัดมานะครับ ใช้เงินให้คุ้มค่าที่สุดนะครับตรงนี้ถ้าสังเกตเห็นนะพี่จะมีไอ้พวกเนี่ยไอ้เงินเขาเรียกอะไรวะตำลึงอะตำลึงเงินตำลึงนะครับเงินตำลึงพวกนี้นะครับพี่จะไม่ใช้ในการประมูลหนังสือเลยนะครับโดดตั้งร้านก็ได้เนี่ยพี่ดูไว้ครับราคาแบบนี้ไปไกลๆครับดึงตอน500เท่านั้นคำถามคือทำไมนะครับถ้าราคาแบบนี้นะ800คุณไม่ต้องดึงเลยครับ มันไม่คุ้มครับแล้วทำแบบไหนถึงคุ้มอ่ะพี่นะครับคุณเอาตำลึงนะมาดึงรายวันครับกดร้านค้าเข้าไปนะครับคุณกดตำลึงเงินนะครับตรงนี้มันจะมีรายวันเห็นป่ะพี่ดึงเกี้ยงครับคือพี่ใช้ตรงเนี้ยรายวันครับวันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 ครับคุณจะอัพเลเวลของไอ้พวกล้อมหรือว่าจะแบบขัดเงาหรืออัปเกรดพวกเนี้ยขึ้นไปได้สูงครับแล้วตรงนั้นน่ะพอคุณอัพได้ถึง10 10 10นะมันจะมี stat พิเศษบวกให้ด้วยอ่ะกดให้ดูก็ได้นะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะฮะอัปเกรดนะครับ กดขัดเข้าไปนะครับนี่เห็นป่ะถ้ามัน10 10 10นะมันมี PVP damage PVP def ตรงนี้บวกให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมพี่จะไม่ใช้ทำอะไรเลยนะครับคือพี่จะใช้แบบดันตรงนี้ให้10 10 10แล้วเวลาดันน่ะอย่าไปดันแบบ10 11 12 3อันอื่นไม่ดันนะครับ ไล่ขึ้นไปทีละขั้นนะครับแต่อย่างอันเนี้ยของพี่มัน 10 หมดแล้วถูกไหมพี่ก็มาอันพวกนี้เล่นนะครับแต่ขั้นถัดไปพี่ก็จะดันเนี่ย20 20 20แล้วแต่คิดว่าอีกนานครับต้องดันพวกนี้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักการใช้เงินนะครับใช้ยังไงคุ้มแล้วคุณจะไม่ต้องไปเยอะนะครับ อันถัดมานะครับบางคนถามว่าพี่ คู่พี่ทำไงให้แม่งได้ขนาดนี้ครับพี่นะครับง่ายๆสั้นๆได้ใจความนะครับ ตรงรับสมัครนะเอานี้นะบอกตรงๆนะ อยากจะบอกเกมว่ามึงไม่ได้แดกกูหรอกนะครับพี่ไม่เคยสุ่มตัวละครนอกเหนือจากวันจันทร์ที่มันลดราคาครับ คือเข้าใจนะว่าอยากได้ครับแต่คุณต้องทนครับคุณสุ่มแค่วันจันทร์ครับเพราะว่ามันจะลดราคานะครับแล้วตัวเกมเนี่ยมันจะมีการันตีครับทุกครั้งที่เปิด80 ครั้งมันได้ครับคือวันจันทร์คุณเปิดยังไงก็ได้ครับไอ้6ครั้งเนี่ย5 6 30คุณได้30ตัวครับระหว่างวันมันจะเก็บนู่นเก็บนี่ได้อย่างเงี้ยอันนี้แบบพี่มี10เดี๋ยวพี่ก็จะเปิดต่อครับคือพี่จะเปิดต่อเมื่อพี่มีตั๋วฟรีครบ5ครับพี่ก็จะเปิดครับถ้าไม่ฟรีพี่จะไม่ยอมเสียตังค์ซื้อแน่นอนนะครับพี่จะเอาตั๋วฟ้าไปทำอย่างอื่นครับเช่นในการแบบเอามาดึงของที่พี่ต้องใช้จำเป็นนะครับกดร้านค้าให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับตั๋วฟ้าทำอะไรคุ้มนะครับนี่ครับกุญแจรูนครับคุณเอาตั๋วฟ้ามาใช้ดึงกุญแจรูนครับเพราะรูนจำเป็นมากๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะว่ากันต่อไปนะครับใช้ดึงพวกกุญแจรูนครับพวกนี้พี่ดึงไหมตอบจากใจพี่ไม่เคยดึงนะครับเพราะอย่างที่บอกเราดองตรงนั้นไม่เสียตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้แล้วแต่นะครับนานาจิตตังนะครับนานาจิตตังนะครับส่วนที่พี่เติมรายวันพี่เอามาทำอะไรนะครับตั๋วทองรายวันนะครับสิ่งที่พี่เอามาทำนะครับพี่เอามาใช้ในการประมูลกุญแจนะครับพี่จะมีวิธีการทำของพี่เสมอครับคือในแต่ละวีคนะครับพี่ต้องเปิดรูนให้ครบ25เพราะมันถูกจำกัดครับแล้วยิ่งหลังๆเนี่ยถ้าใครคิดจะใช้รูนทองนะ คุณต้องเปิดชัวร์ๆเพราะต่อวีคมันไม่พอครับคุณต้อง manage ตั้งแต่วันแรกแล้วต้องตัดสินใจครับว่าคุณจะใช้รูนแบบไหนซึ่งพี่โพสต์ไปแล้วว่าคุณจะใช้รูนแบบไหนคุณเป็นสายไหนตัดสินใจรูนให้ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วคุณจะบิวถูกไม่งั้นคุณเจ็บแน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจนะครับ สิ่งถัดมานะครับที่สำคัญและเป็นอะไรที่ดัน CP ได้ดีนะครับกดที่หนังสือนะครับเคยแนะนำระบบนี้ไปแล้วนะครับใครไม่เข้าใจดูย้อนได้เลยนะครับระบบนี้คุยกับเพื่อนให้เคลียร์นะครับเพราะ resource ตัวคุณมีจำกัดต่อ week นะครับต้องให้เพื่อนช่วยทำและแบ่งกันทำคุณจะปลดหนังสือได้หมดครับแล้วมันจะดัน CP ได้สูงมากๆครับ คราวนี้เรามาดูการ manage resource ตรงนี้นะครับกดไปที่ร้านค้าเหรียญเทเวกับร้านค้าเหรียญกิลนะครับสิ่งที่แนะนำให้ทำนะครับที่คุณต้องทำประจำเลยนะครับถ้าใครจะแบบไปน้อยๆนะ ไอ้พวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องดึงตลอดนะครับสิ่งที่คุณต้องดึงตลอดเวลานะครับนั่นคือกล่องรูนนะครับกล่องรูนมันมีความจำเป็นเพราะมันจะไปแจกรูนให้คุณครับและรูนจะเอาไปย่อยเพื่อดึงรูนจากร้านค้ารูนนะครับร้านค้ารูนนี่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเอามาย่อยหาพวกนี้ได้ครับหาเศษแดงเนี่ยหาเศษหินพวกนี้นะครับแล้วคุณจะสามารถดึงรูนทองพวกนี้ไปทำรูนได้นะครับสำหรับใครที่จะเป็นสายฟรีนะครับแต่ถ้าใครจะเป็นสายเปย์ก็ไม่จำเป็นครับเพราะคุณสามารถเปย์ทำรูนทองได้อยู่แล้วแต่อย่างพี่เงี้ยพี่อยู่ปานกลางครับพี่อยู่สายกลางนะครับอย่างที่เคยแนะนำคลิปรูนไปแล้วนะครับว่าสายกลางดึงแบบไหนดีนะครับเพราะฉะนั้นพี่ต้องเก็บหมดครับอะไรก็ตามที่เป็นรูนพี่ดึงหมดครับพี่จะไม่ปล่อยไหลครับไม่ปล่อยหลุดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นพี่จะดึงนะครับอันถัดมาดึงอะไรอีกนะครับร้านค้าเหรียญกิลนะครับไล่ทีละอันเลยครับกุญแจดึงคัมภีร์ม่วงดึงนะครับศิลา ถ้าอยากดึงก็ดึงแต่ส่วนตัวพี่ไม่ดึงนะครับเหรียญอุทิศกิลอย่างที่บอกครับมันมีวิธีดองวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเปลืองครับเปลืองมันหาได้จากอย่างอื่นครับเป็นพี่พี่ไม่ดึงนะครับตัววีพี่ก็ไม่ดึงนะครับพี่ปล่อยไหลนะครับเหรียญเทวะนะครับอย่างที่บอกดึงอันนี้นะครับและทุกวีคนะถ้าเป็นไปได้นะให้ดึงตรงนี้ด้วยครับเศษคัมภีร์ม่วงตรงนี้ครับดึงให้หมดนะครับซื้อให้หมดนะครับมันใช้ในการดัน CP จากสมุดได้เยอะนะครับแต่อย่าใช้มั่วซั่วนะอย่างที่บอกว่าอย่าไปวิ่งเต้นตามเกมแบบอัพตามเพื่อนอะไรอย่างนี้อย่าทำแบบนั้นนะครับค่อยๆนะครับดันแค่คัมภีร์รองนะฮะคัมภีร์หลักบ่อยครับไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับและนี่คือเทคนิคทั้งหมดนะครับว่าคุณจะเล่นเกมนี้ยังไงให้เปย์น้อยๆแบบไม่เจ็บไม่จุกนะครับแต่ถ้าใครแบบอยากเป็นสายแฟร์นะพูดได้คำเดียวนะ มันไม่มีอะไรฟรีนะครับถ้าคุณอยากเข้าสายแฟร์เมื่อไหร่คุณเตรียมจุกได้ทันทีนะครับเพราะมันโคตรยากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วแต่คนนะครับแต่พี่ไม่ใช่สายแฟร์ครับคือแฟร์แหละแต่ถ้าแฟร์แบบนี้ไม่ไหวจะแฟร์นะครับฉะนั้นคลิปนี้หลักๆก็จะประมาณนี้ครับก็ลองปรับใช้ปรับแก้ดูนะครับจะได้ไม่เสียเงินเยอะนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปให้ด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ